ฮัลโหลพี่น้องชาวบ้าน ชาวชาวชา ไอ วันนี้เราจะมาเล่น เกมนี้กันนี้จะ อืม ยังเบาไปป่ะ ไม่แน่ใจ ค่ะ ฮะ ค่ะ แบบ เข้าไปแล้ว อืมฮึ เข้าไปเลย มาดูกันนะฮะ ว่า แมปใหม่ เออจริงกันเลยละโอ้ย คนเล่นมันก็ไม่กดสักที ใครเป็นหัวห้อง นี่น่ารำคาญนะ ไม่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 น่ารำคาญ ตัวที่หนูเรือเนี่ยก็จะเป็นตัวต้มถ่ายนั่นเองเนี่ยก็อย่าสงสัยอะไรเยอะแยะแล้วก็พี่ก็บอกให้สักได้ อืมอันจะพิมพ์ไม่ได้นะฮะ พิมพ์ได้เดี๋ยวสตาร์สตาร์เนี่ย โอเคนะสรุปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนห้องกันนะฮะ เปลี่ยนห้องกันนะฮะ ห้องมันเป็นเหมือนเดิมนี่ให้ โอเคนะฮะหาห้องเก็บ อ่าเขากำลังเล่นอยู่นะฮะก็จะไปแบบเร็วใจ โอเคได้นะคะห้องแล้วนะฮะ ห้องนี้ก็เริ่มต้นอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ โอเคฮะไม่ได้ยินเสียงหรือได้ยินเสียงชัดไปก็เอ้ยไม่ได้ยินเสียงก็ขอโทษด้วยนะฮะ อ่าไม่มีใหม่อะไรเลยนะฮะ อ่าใช้แต่แอปไทยอย่างเดียวนะฮะ <laughs> บอกความจริงฮะอืม ไม่ใช่ค่ะใช่ด้วยฮะ โอเคโอเคด่านยากนะเรา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าช่วย นี่นี่นี่ทำ quest ก่อนเนาะ ฮะแล้วก็ รู้ดีนะว่าไฟจะ มันจะต้องแบบระวังตัวนะฮะว่าไฟดีฮะ แกล้งไปดูนี้นะคะ อุ้ย เฮ้ย ฮะ เฮดแอดมินมีเยอะจังฮะอืม อ่ะฮะ เดี๋ยวจะหาคนฆ่านะฮะ อือฮึ ฮะ ก็จะ ก็จะให้โดนจับยักษ์ ที่สุดนะคะ อุ้ย นะคะ ทำได้เลยนะคะ โอเค อุ้ย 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 อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะคะ โอเคฮะ เจอแล้วฮะ อือฮึ ฮะ ออกเกมอีกหนึ่งฮะ ฮะฮะ มาดูกันนะฮะ โอเค มีไลท์ พี่น้องอะไร ไม่เข้าใจที่เขาบอก คน <laughs> คุณ report ก็น่าสงสัยไปนะคะ โอเคนะคะ นะคะ เราจะเล่นแบบ โอ้ธรรมดาเลยนะแก เน็ตแก ฮัลโหล จำดูอยู่เน็ตจะได้ไหม อันนั้นจะดีเรเฉยๆนะ ไม่มีอะไรเนาะ เฮ้ย เอ้ย ไปทำออกซิเจนแล้วพวกเรา ว้า ตัวอะไรนี่ <laughs> นะคะ ก็ เฮ้ย ตรงนี้มีคนทำนะคะ จะลงต้องลงไปข้างล่าง จำเป็นจะต้องลง ยังไม่ฆ่าหรอกฮะ เอาฮะ ชนะเฉยเลยฮะ โอเคนะคะ เดี๋ยวดูขอดูเวลาก่อนนะคะเฮ้ย เวลาหายไปห้านาที แต่ว่าเราก็จะปิดคลิปนะคะ บ๊ายบาย